สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Nutricentials Pumps Bakuchiol ค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ Nutricentials นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เติมความชุ่มชื้นปกป้องผิวของคุณค่ะ ด้วยสารสำคัญ Bioadaptive Botanical ซึ่งเป็นสารสกัดที่มาจากพืชที่สามารถเติบโตได้แม้ในสภาวะที่โหดร้ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลบ ยี่สิบ องศา หรือจะแห้งแล้งขาดน้ำขาดสารอาหาร แต่พืชเหล่านี้ก็สามารถปรับตัวและเติบโตขึ้นมาได้ค่ะ ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าเป็น Bioadaptive Botanical ซึ่งหมายความว่ามันสามารถปรับผิวของคุณให้สมดุลได้ในทุกสภาวะ ไม่ว่าจะแห้งขาดน้ำ หรือโดนทำร้ายจากแสงสีฟ้าก็สามารถที่จะช่วยปรับสมดุลให้ผิวและปกป้องผิวได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของสารสำคัญ Bioadaptive Botanical นะคะ เป็นสารสกัดอันทรงพลังจากพันธุ์พืชไม้ทั้ง ห้า ชนิดค่ะ เริ่มต้นกันที่มาลารูทนะคะ ที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสารอาหารไม่เพียงพอค่ะ แต่เขาก็ยังสามารถปรับตัวให้ยืดหยุ่นต่อสภาวะแวดล้อมได้นะคะ ถัดมาที่เห็ดชากาค่ะ เห็ดที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีแม้ในสภาวะที่หนาวจัดถึงลบยี่สิบองศาค่ะ ในส่วนของ Rhodiola Rosea Root นะคะ เป็นพันธุ์พืชที่สามารถเติบโตได้แม้ในดินที่ขาดสารอาหารค่ะ เขาจะสามารถกักเก็บสารอาหารเอาไว้นะคะ และปลดปล่อยออกมาใช้ทีละนิดเมื่อยามที่จำเป็นในช่วงที่สภาวะที่สารอาหารไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ ในส่วนของโสมไซบีเรียนนะคะ เป็นพืชพันธุ์ที่สามารถเติบโตได้ในดินทุกประเภทค่ะ แม้ในดินที่มีสภาวะเป็นกรดหรือด่างก็สามารถเติบโตได้เช่นเดียวกันค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ Resurrection Plant ค่ะ พืชที่สามารถเติบโตได้แม้อยู่ในสภาวะที่ขาดน้ำนะคะ โดยเขาจะมีกระบวนการกักเก็บความชุ่มชื้นและสารอาหารต่างๆ ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยปกป้องและซ่อมแซมตัวเองค่ะ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไม Bioadaptive Botanical ถึงช่วยปกป้องผิวและเพิ่มความแข็งแรงให้กับสภาพผิวของเราได้นะคะ และนี่นะคะคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ Nutricentials Pumps Bakuchiol สามารถเพิ่มผลลัพธ์ของผิวสวยของคุณได้นะคะ ด้วยส่วนผสมของ Bioadaptive Botanical ที่ช่วยปกป้องผิวและเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวของคุณที่ต้องเผชิญกับความเครียดในแต่ละวันค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดบาคูชิลนะคะ ที่เป็นสารทดแทนเรตินอลที่ได้จากธรรมชาติทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยทำให้สีผิวสม่ำเสมออย่างอ่อนโยนและยังช่วยลดการปรากฏของริ้วรอยได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากแอปเปิลที่ช่วยระเบิดความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณอย่างเป็นพิเศษค่ะ และที่สำคัญนะคะ Nutricentials Pumps Bakuchiol ยังเป็นสูตรคลีนไม่มีส่วนผสมของสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิว ถือเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบให้คุณหมดกังวลในการดูแลผิวของคุณ เพื่อผลลัพธ์ของผิวที่เรียบเนียนขึ้นชุ่มชื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ในส่วนของวิธีการใช้งานนะคะ หลังจากทำความสะอาดผิวและปรับสภาพผิวด้วยโทนเนอร์แล้ว ให้ทาผลิตภัณฑ์ Nutricentials Pumps Bakuchiol ให้ทั่วใบหน้า แล้วตามด้วยขั้นตอนการบำรุงผิวที่ทำเป็นประจำอยู่ทุกวันค่ะ แนะนำให้ใช้วันละสองครั้งเช้าเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อการเห็นผลและประสิทธิภาพที่สูงสุดค่ะ